จุดนี้เป็นยังไงบ้างคะท่าน
คือพื้นที่นี้เป็นพื้นที่ของหนองหานนะครับของจังหวัดสกลนคร ซึ่งวันนี้เองท่านรองรัฐมนตรีก็ลงพื้นที่มาดูเพื่อติดตามว่าหนองหานจะมีการพัฒนาปรับปรุงอย่างไรบ้าง หลังจากที่ใช้ความพยายามในการที่จะฟื้นฟูและพัฒนาหนองหานมาเป็นเวลาหลายปี พื้นที่แห่งนี้นะครับจะเห็นว่าขอบเขตของหนองหานถูกบุกรุก แล้วก็มีมีเรื่องของปัญหาเรื่องคุณภาพน้ำด้วย ปี หกสิบ มีน้ำท่วมค่อนข้างมากนะครับ เพราะว่ามีแม่น้ำที่ลำน้ำต่างๆไหลผ่านหนองหานค่อนข้างเยอะมาก แล้วก็รับน้ำจากจากโน่นครับภูพาน ทำให้หนองหานเนี่ยนะครับเป็นพื้นที่ที่ถูกน้ำท่วมค่อนข้างเยอะกระทบกับในชุมชนเมืองด้วย คราวนี้เนื่องจากว่าพื้นที่เดิมนะครับมีเจ้าของอยู่ก็คือกรมประมง แต่ว่าการบริหารจัดการน้ำอาจจะไม่สัมพันธ์กัน เพราะฉะนั้นทางรัฐบาลเองก็ได้มอบหมายให้กนชและกนชก็มอบหมายให้ทางสทนชมาเป็นเจ้าภาพหลักร่วมกับทางจังหวัดในการที่จะจัดทำแผนหลักในการพัฒนาและฟื้นฟูหนองหานนะครับ หลังจากที่ได้มีการศึกษามาเป็นเวลาประมาณสักหนึ่งปีนะครับทางสทนชเองก็ได้เสนอกรรมการน้ำแห่งชาติและเสนอครม.นะครับออกมาเป็นแผนหลักมี สิบสอง หน่วยงาน วงเงินกรอบวงเงินในในในเวลาดำเนินการประมาณสิบ ปีนะครับประมาณสัก เจ็ดพัน กว่าล้านบาท แต่ก็ตามนะการทำงานครั้งนี้ประกอบด้วยหลายหน่วยงาน สิบสอง หน่วยงานที่ว่าเนี่ยนะครับเห็นว่าเราเริ่มดำเนินการมาตั้งแต่ปี หกสาม แล้ว แล้วปี หกสี่ ก็จะเริ่มดำเนินการต่อไปในขณะนี้เองเห็นว่าปัญหาหลักๆได้แก่คุณภาพน้ำมีปัญหาอยู่เพราะว่าชุมชนโดยรอบเนี่ยนะครับปล่อยของเสียมาเพราะฉะนั้นอบจหรือหรือทางด้านอจนเองที่ดูแลเรื่องของการจัดการน้ำเสียก็จะมาดูแลตรงนี้อยู่นะครับปัญหาส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของการบริหารจัดการน้ำในหนองหานในขณะนี้เองหนองหานเองมีประตูระบายน้ำสุรสบดีซึ่งดูแลโดยกรมประมงแต่ว่าการเอาน้ำเข้าน้ำออกเนี่ยนะครับอาจจะต้องมีความสัมพันธ์กับหนองก่ำ น้ำก่ำนะครับซึ่งเห็นว่ามี น้ำพุงนะครับที่จะไหลเข้าสู่หนองหานซึ่งณขณะนี้เองนะกรมชลประทานก็ได้มีการพัฒนาประตูระบายน้ำแล้วก็เชื่อมโยงกับน้ำก่ำแล้วก็บางส่วนก็ปล่อยลงมาที่หนองหานด้วยเพราะฉะนั้นการขับเคลื่อนแผนงานโครงการที่ตัดยอดน้ำเพื่อไม่ให้มาสู่หนองหานเนี่ยก็กำลังดำเนินการอยู่เราพยายามเร่งรัดให้กรมชลประทานนะครับเร่งในการพัฒนาประตูระบายน้ำน้ำพุงน้ำก่ำแล้วก็ขุดลอกนะครับแล้วก็รวมถึงทางบายพาสด้วยเพื่อให้น้ำเนี่ยระบายไปสู่น้ำก่ำโดยเร็วในขณะเดียวกันนะครับปลายของประตูระบายน้ำสุรสบดีก็มีการขุดลอกนะครับจะทำ คลองน้ำก่ำเนี่ยให้เป็นคลองที่สามารถที่จะระบายน้ำโดยเร็วในขณะนี้มีประตู สี่ห้า ประตูระบบชลประทานยังไม่สมบูรณ์ทีเดียวนะครับซึ่งตรงนี้เองก็ต้องมีการจัดการร่วมกับพื้นที่เพื่อจะให้มีการพัฒนาระบบชลประทานได้โดยเร็วนะครับนอกจากนี้ก็จะมีการขุดลอกหนองหานนี้นะครับเพื่อใช้ประโยชน์ในการประมงนะครับแล้วก็ใช้ประโยชน์ในการท่องเที่ยวอยู่ด้วยซึ่งเราตั้งงบประมาณเอาไว้ให้กับกรมประมงในการขับเคลื่อนหากว่ากรมประมงแล้วยังทำไม่เสร็จนะครับก็จะมีหลายหน่วยงานเข้ามาช่วยทำเพราะฉะนั้นการพัฒนาฟื้นฟูหนองหานนี้นะครับดำเนินงานโดย สิบสอง หน่วยงานระยะเวลาดำเนินการนี้ประมาณ เจ็ดถึงสิบ ปี แต่อย่างไรก็ตามนะครับ สองสาม ปีแรกเนี่ยเราพยายามขับเคลื่อนวันนี้ท่านรองรัฐมนตรีมาเนี่ยก็อยากจะให้ทุกหน่วยงานร่วมไม้ร่วมมือกันโดยเฉพาะยิ่งท้องถิ่นนะครับเพื่อขับเคลื่อนหนองหานเนี่ยให้เป็นแหล่งน้ำที่ใช้ในการบริการน้ำแหล่งน้ำเพื่อการท่องเที่ยวแหล่งน้ำเพื่อการประมงและก็มีขอบเขตชัดเจนครับ